มารีวิวกล่องอ่า สินค้านะคะ ก็คือสั่งซื้อ อ่าปืนยิงกาวนะคะ ปืนยิงกาวร้อนนะคะ กล่องเละมาเลยค่ะ เดี๋ยวมาแกะดู ว่ายังไง มันเหมือนโดน แกะมาด้วยค่ะ ปืนยิงกาวร้อนค่ะ ค่ะ ก็ ใหญ่อยู่นะคะ อันนี้ เป็นปืนยิงกาว กาวแท่งใหญ่นะคะ กาวแท่งใหญ่มากเลย โอ้โห กว่าจะออกได้ เป็นปืนยิงกาวนะคะ แท่งใหญ่นะคะ ซื้อมาจาก lazada ค่ะ ค่ะ ซื้อมาจาก lazada เป็นกาวขนาดใหญ่นะคะ วันนี้ก็มารีวิวปืนยิงกาวขนาดใหญ่นะคะ ก็คือจะใช้กาวแท่งใหญ่เลยค่ะ ค่ะ สั่งซื้อมาจาก lazada ค่ะ ก็เป็นสินค้าที่ตรงปกนะคะ ค่ะ เป็นปืนยิงกาวขนาดใหญ่นะคะ ใช้กาวแท่งใหญ่นะคะ ค่ะ สายไฟก็จะประมาณ ประมาณเมตรครึ่งนะคะ ค่ะ ก็คือซื้อมาไว้ทำงานประดิษฐ์นะคะ คือชอบทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเอามาติดอะไรอย่างนี้นะคะค่ะ ตอนแรกใช้ อันเล็กนะคะ อันเล็กก็คือจะเสียไวนะคะ ตอนนี้ก็เลยสั่งซื้ออันใหญ่มานะคะ ไฟนะคะ ไฟอันนี้ก็จะอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะคะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเปลืองไฟหรือเปล่านะคะค่ะ แต่ก็ ไม่ได้ใช้ทุกวันนะคะค่ะ เป็นปืนยิงกาวที่สั่งซื้อมาจาก lazada นะคะ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมส่งก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด บาทนะคะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้นี้นะคะค่ะ ก็เป็นสินค้าที่ตรงปกนะคะ เป็นปืนยิงกาวขนาดใหญ่ค่ะ ใช้กาวแท่งใหญ่นะคะค่ะ